ดีแม๊กที่ลากเข้ามาวันก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ที่เสียงดังๆนะครับ แต๊ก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 วันนั้นนะครับ วันนี้รื้อรื้อออกมาแล้วครับ ดู อาการนะฮะว่าอาการเป็นยังไง ครับโล่งโจ้งเลย อ่าเราก็มาดูความเสียหายนะครับตอนนี้ นี่ครับ <coughs> รื้อมาหมดแล้ว เจอแล้วครับ ไหนช่างช่างหยิบหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับ ช่างรื้อมาแล้ว <laughs> นี่ครับถอดได้ครับ <laughs> ข้อเหวี่ยงขาดครับ โอ้โห นี่นะครับที่ดังวันนั้นแต๊ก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  นี่ครับข้อเหวี่ยง โอ้โห ไม่รู้ขับขับยังไงครับ นี่ฮะ น่าจะโดนเยอะ <laughs> ผมบอกแล้วอาการนี้น่าจะเยอะอยู่วันนั้น นี่หลักฐาน ครับ ข้อเหวี่ยงขาด หนักอยู่ครับ หนักอยู่ หนักแน่แล้ววิเนี่ยหนักเลยครับ อ่า ลูกค้าเพิ่งไปโอเวอร์ฮอนมานะครับ ประมาณแปดเดือน ไปทำอู่ที่อื่นมานะครับ หนักยาวเลยครับ ครับเดี๋ยวอัปเดตอาการให้ดูอีกทีนะครับ เขาข้อเหวี่ยงขาด หนักแน่นะวิ ขอบคุณครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีครับ